ทีมสะพานสังฮีเสริมดวงในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนถ้าใครรออีก 6 ราศีเดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่กิ้งเอามาฝากกันต่อนะครบทั้ง 12 ราศีแน่นอนเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
ค่ะดูอุบัติเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาขับกระบะตู้ทึบแล้วก็ขนไก่มาทั้งคันเลยไม่ใช่ไก่เป็นๆนะไก่ตายแล้วไก่สดนะคะพอขนไก่มาปุ๊บเหมือนยางอ่ะมันรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะก็เลยระเบิดขึ้นมาแล้วก็พุ่งชนไปเต็มๆแบบนี้เลย ก่อนเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินก็เสียหายไปด้วยเพราะมีทั้งรถทั้งคนเนาะที่เจ็บกันไปในคราวนี้แล้วไก่เยอะมากเลยต้องขนใช้คันอื่นขนไปก่อนเพื่อที่จะนำไปส่ง
เดี๋ยวมันจะไม่สดใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นหน้าแผงทุเรียนร้านนี้กันหน่อยคือแม่ค้าทุเรียนเนี่ยเขาเคลมทุเรียนอ่อนกับหลงหนึ่งปรากฏไอตอนเคลมเนี่ยนะฮะมีปากเสียงกันทางโทรศัพท์ครับแล้วจู่ๆหนุ่มคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เอาปืนมาขู่ถึงหน้าแผงทุเรียนเธอเลยครับ
โอ้
ยิ่งโตยิ่งเข้าใจความรักของแม่ วันแม่ปีนี้ตอบแทนคนที่คุณรักด้วยแบรนด์
โปรพิเศษถึง 21 สิงหาคมนี้
เสร็จแล้วแปะมือกัน อี
เธอโอเคไหม ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่ ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอล เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัวเดตตอล Dual Action
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า 5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ผลผลิตจะไปได้สุดต้องเริ่มที่ วัด วัดไหน วัดธาตุอาหารในใบสินชัย และใช้ปุ๋ยตามงกุฎ
เยอะอย่างงูนี่ปาล์มทลายใหญ่ น้ำหนักดี ยางกรีดง่าย น้ำยางเยอะ ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ฉันเลือกผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อปกป้องครอบครัว ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์สูตรอนามัยพร้อมส่วนผสม food grade และเทคโนโลยีแลมโนคลีน ช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดมีอนามัยรักที่สุด แต่รักลูกมากกว่าจ้า ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์
คอนเนตโต้วานิลา ไอศครีมวานิลาเนียนนุ่ม top ด้วยช็อกโกแลตและถั่ว เพิ่มท็อปปิ้ง 50% ในโคนเวเฟอร์กรุบกรอบ คอนเนตโต้แค่ฉีกก็ฉุดไม่อยู่ 20 บาทเท่านั้น
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
ยิ่งโตยิ่งเข้าใจความรักของแม่ วันแม่ปีนี้ตอบแทนคนที่คุณรักด้วยแบรนด์
โปรพิเศษถึง 21 สิงหาคมนี้
เลือกไม่ถูกเลย
เลือกเลย แต่ต้องมีซุปคู่ด้วย
ทำให้หน่อยดี
แค่มีคนอร์ซุปอะไรก็ง่ายทำอ่อมเหนือ แกงอ่อมอีสานทำต้มยำ แกงจืดก็ได้ คนอร์คู่ซุปคู่จานโปรดทั่วไทย
สูตรใหม่ซูเปอร์เอสเปรสโซ่3 in 1 เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ 48 ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ 100%เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
ในแบรนด์ทุกขวดมีคาโนซีน ซึ่งเป็นไดเปปไทด์เพราะที่แลบของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ ใหม่แบรนด์มีคาโนซีน ลองเลย
พิเศษ 2 ขวดเหลือ 69 บาท ถึง 23 สิงหาคมนี้ หรือสั่งเลยที่7 Delivery
ดินเสียดินกระด้าง เชื้อราจากดิน ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ทำสวนก็ไม่ออกดอกออกผล ชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อน ปัญหามีทางแก้ด้วยดินเน่า ดินเน่าเป็นสารอินทรีย์ธรรมชาติไม่มีสารเคมีใดๆ ปรับความเป็นกรดด่างของดินให้เป็นกลาง เสริมการเจริญเติบโตด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ดินเน่าคือผู้แก้ดิน ช่วยบำรุงดิน ปรับแก้ทำให้พืชแข็งแรงและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เร่งดอกออกผล
พอมาใช้ตัวนี้แล้วมันก็ดีกว่า ข้าวเครื่องมันก็เขียวดีใบตั้งไอตอนมาใช้นี่แล้วปุ๋ยไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ฮะ
ชีวิตเราก็ดีขึ้นตามดินนั่นแหละ เพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนเยอะไง พอใช้เงินดี ดินดี อะไรมันก็ดีไปหมด
โปรโมชั่นวันนี้ดินเน่า 1 ขวดราคา 690 บาท ซื้อ 2 ขวดแถม 1 ขวดเป็น 3 ขวด จากราคาปกติ 2,070 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น โทรมาที่ 026660100 หรือสแกน QR Code ที่เห็นได้เลย ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 31 สิงหาคม 2567
ของแท้ต้องที่ทีวีเดล
6:41 นาทีกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์สุดระทึกหน่อยเกิดขึ้นกับแม่ค้าขายทุเรียนนะครับคุณผู้ชมวงจรปิดบันทึกนาทีที่มีหนุ่มคู่กรณีเนี่ยบุกมาถึงร้านแผงทุเรียนของเธอแล้วก็ปืนมาขู่หลังจากที่ไม่พอใจที่แม่ค้าแผงทุเรียนคนนี้รับทุเรียนมาแล้วปรากฏว่าต้องเคลมคืนคู่กรณีเป็น100 กิโลเพราะทุเรียนมันอ่อนฮะแต่สุดท้ายเนี่ยคล้ายกับว่าจะมีปากเสียงกันตอนคุยโทรศัพท์กันนะครับแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องหนุ่มคนนี้ก็เลยบุกมาขู่ถึงแผงทุเรียนของเธอครับ นี่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ตัวผู้เสียหายนะครับเอามาแจ้งความกับตำรวจถ้าบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 2 ทุ่มครึ่งคู่กรณีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดบริเวณหน้าลงทุเรียนแล้วก็มายืนโวยวายสังเกตในมือนะคือภาพเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากลางคืนเนาะ 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยแล้วมันเห็นไม่ค่อยชัดแต่ว่ายืนยันนะครับว่าสิ่งที่พกมาในมือของชายคนนี้มันคือปืนฮะพกมาขู่ถึงที่ลงทุเรียนเลยหลังจากนั้นมีกระบะตามมาสมทบอีกประมาณ2คันแล้วคนลงมาจากรถเนี่ยอีก 4-5 คนช่วยดูหน่อย ปืนใช่ไหมพี่กิ้ง
ใช่
เมื่อสักครู่ได้เห็นเป็นเงาสีดำๆนะครับพูดคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันออกไปเอาไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นบานปลายนะฮะผู้เสียหายชื่อว่าคุณชาธิตาครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ซื้อขายทุเรียนกับลงทุเรียนลงหนึ่งเอามา400กิโลซื้อขายกันเนี่ย400โลประมาณ 50,000 เลยนะโอ้ครึ่งแสนนะครับนี่แล้วจะเอาทุเรียนเนี่ยไปขายต่อให้ลูกค้าที่สมุทรปราการครับปรากฏว่าเธอก็ตรวจทุเรียนก่อนมีปัญหาจาก400โลที่ซื้อมา170กิโลเนี่ยเป็นทุเรียนอ่อนฮะโอ้ขายไม่ได้สิพี่บอลเคยได้มาทุเรียนอ่อนโอ้กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้นะ
เนี่ยแหละครับเธอก็ส่งกลับไปแล้วก็แจ้งเคลมกับเจ้าของลงทุเรียนซึ่งเจ้าของยอมรับว่ามันอ่อนจริงๆรับปากว่าจะเคลมให้แต่พอเรื่องผ่านไป
จับแบบนี้ด้วยนะ ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานแหละนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูพ่อค้าขายกล้วยทอดกันหน่อยดีกว่าค่ะเขามีปากเสียงกันกับเมียของเขาแล้วก็ตวาดกันเสียงดังด้วยแต่กลายเป็นว่าหลานเมียไม่แน่ใจว่าเกิดความไม่พอใจแทนหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ยฟันกันเลือดอาบเลยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นภาพวงจรปิดที่สถานีตำรวจมุมที่ตัวเองถูกกระทำกันทั้งนั้นโอ้ยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆเลยนะน่าจะมาจากความเมาป่ะ เพราะว่าถ้าไม่เมาก็คงจะไม่พูดจากันแบบไม่รื่นหูอ่ะ
ค่ะเหมือนกับเหตุการณ์นี้เลยเพราะเหตุการณ์นี้ก็เกิดจากความเมาเหมือนกันครั้งนี้เสพยาเข้าไปด้วยเป็นชายเร่ร่อนค่ะแล้วเขาเนี่ยไปเดินโวยวายอยู่หน้าห้างดังใจกลางเมืองอุดรรปภ.เขาเห็นเข้าก็เลยไล่ออกไปค่ะและอีกวันหนึ่งเขากลับมาใหม่พอเจอหน้ารปภ.คนเดิมวิ่งเข้าไปพี่รปภ.ก็จะเข้าไปล็อกตัวเขาใช้ของมีคมสวนมาแทงเจ็บเขาที่แก้มเลยค่ะ
เอานอกจากคือเราเป็นกำลังใจให้เขาได้
ค่ะ
ค่ะ
เราดูแลเรื่องที่เขากินอยู่กินยาไปหาหมอตามแพทย์สั่งเนี่ยแต่ว่าในหัวเขาคิดอะไรอยู่เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆนี่ขนาดแบบอยู่ด้วยกันเลยนะยังคว้าเอาไว้ไม่ทันเลยครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะ
บางทีมันชั่ววูบนะเสี้ยววินาทีเดียวจริงๆอ่ะ ค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานมีรถอยู่คันหนึ่งติดป้ายอบต.นะแต่ว่าขับชนไปทั่วเลยแม้กระทั่งว่าเข้าไปอยู่ที่โรงพักแล้วยังชนรถตำรวจเลยค่ะ
นะครับขับเข้ามาชน รถนะครับ
มาสอบแล้วค่ะไม่ต้องตั้งหรอกค่ะเสียเวลา
เนาะ
รู้ผลอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวจากอบต.ไปกันที่เทศบาลกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเก้าอี้ปลัดเทศบาล
ครับ
ตัวละ 10,000 บาท
จับได้
ยังไม่จบนะคะกับเรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้สธ.เขาออกโรงแฉเนี่ยนัดประชุมทีหนึ่งไม่มีคุยกันเรื่องอื่นเลยเหรอคุยกันเรื่องเดียวเลยจะซื้อเก้าอี้อย่างเดียวแล้วเก้าอี้ตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆตั้งงบมาได้ยังไงตั้ง 10,000 บาท 3-4 พันก็มีทำไมไม่ซื้อล่าสุดทางปลัดเทศบาลเจ้าของเก้าอี้เนี่ยค่ะเขาออกมาชี้แจงแล้วค่ะ
มาร่วม10 ปี